อ้าวข้อ 19เอาทุกคนฟัง เงียบแล้วฟังครับอ้าวเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่สอนพิสูจน์ด้วยข้อนี้ เขาบอกว่าลำแสงออกจากอากาศ กระตกกระทบทำมุมเซตากับผิวของแท่งพลาสติก A ที่หนา L วางประกบกับแท่งพลาสติก B ที่หนาเบต้า L ลำแสงผ่านแท่งพลาสติกทั้งสองและออกสู่อากาศ โดยทำมุมเฟสกับผิวด้านหนึ่งของแท่งพลาสติกดังภาพ ถ้าดัชนีเหของอากาศ A และ B คือดัชนีเหอากาศพลาสติก A และพลาสติก B คือ N0 N1 N2 ตามลำดับนะ เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องเขาถามว่ามุมตัวนี้มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะทีนี้ทุกคนฟังก่อนเริ่มยังไงข้อนี้ คือเขาให้หมดแล้วว่ามันวิ่งผ่านอากาศผ่านพลาสติก A พลาสติก B แล้วออกไปในอากาศ และตอนเข้าทุกคนเห็นไหม มันเข้าทำมุมเท่าไหร่ครับ เซตาแต่เซตาตัวนี้เทียบกับใคร ผิวรอยต่อ แล้วประเดี๋ยวตอนออกเงียบก่อนมาทำมุมออกเท่าไหร่ครับ เฟสเทียบกับผิวรอยต่อ แล้วเขาถามว่าไอ้มุมเฟสตัวเนี้ย เท่าไหร่เอาเงียบก่อน เฮ้ยฟังก่อนเขาอยากรู้ว่ามุมเฟสตัวเนี้ยมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่อ้าวทีนี้เอาเรื่องอะไรมาช่วย ถ้าคนที่เก๋าพอ เขาจะไม่สนใจระหว่างทางเว้ยเขาจับตอนด้านนอกกับด้านไอ้โทษเขาจับจุดต้นกับจุดจบได้เลยถูกไหมครับ แต่จำได้ไหมว่าทำไมเราสามารถตัดตรงกลางทิ้งได้อ่ะถ้าจำไม่ได้มาพิสูจน์กัน ก็พวกแกไม่ตอบแสดงว่าจำไม่ได้อ่ะ แกนึกภาพนะ เรารู้ว่าแสงวิ่งจากอากาศเข้าแท่งพลาสติกเบนเข้าเบนออกไม่ใช่ประเด็นพี่ไม่สนใจด้วยซ้ำอ่ะพี่แค่วาดรูปว่ามันวิ่งจากนี่มานี่ แล้วประเดี๋ยวไอ้นี่ก็เบนอีกรอบนึงถูกไหมจากนี่มานี่ อ่ะทุกคนดูนะครับ มันเบนแบบนี้ พี่ไม่รู้ด้วยว่ามันเบนเข้าเบนออกไม่สนใจด้วยอ่ะแต่พี่รู้ว่าประเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาตรงนี้ครับ อ่ะจึ๊บถูกไหมอ่ะทีนี้ทุกคนตอบพี่นะ ตอนที่มันเข้า มันเข้าด้วยมุมเท่าไหร่90ลบเซตาอย่าเอาเซตาตัวนี้ไปใช้ยิงนะครับ เพราะว่าเซตาตัวนี้ไม่ใช่มุมตกกระทบนะเว้ย ใครเอาเซตาตัวนี้ไปใช้ถือว่าอ่อนนะครับ ถูกไหมอ่ะเราไม่รู้ว่ามันคือมุมเท่าไหร่ตรงเนี้ย ทีนี้เรากำหนดได้ไหมว่าตอนที่มันเข้า90ลบเซตาตอนหักเหตัวนี้หักเหด้วยมุมอะไร พี่ตั้งชื่อว่า A แล้วถ้ามันหักเหมุม A ประเดี๋ยวเวลาตกกระทบตอนที่สะท้อนหักเหครั้งที่2มุมตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรด้วยครับ A แล้วประเดี๋ยวตอนหักเห พี่มั่วได้ไหมให้เป็น B ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรด้วย B แล้วเดี๋ยวตอนออกมาตรงนี้มันจะกลายเป็นอะไรครับ90ลบเฟส อ่ะทุกคนเคลียร์นะ ทีนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันตรงนี้เป็นมุมเซตาตรงนี้เป็นมุมเท่าไหร่ทำแบบนี้ ด้วยความที่มันมีผิวรอยต่อทั้งหมด1ชั้น2ชั้น3ชั้น เราจะสร้างสมการ3รอบครับ และสมการที่เราสร้างก็สเนลไก่กาอาเล่นี่แหละ ทุกคนถ้าพี่ขอมองว่า มันวิ่งจาก0ไป1ก่อนนะ พี่เซตสมการแบบนี้ได้ไหม ไซน์เซตา0ไปหารด้วยไซน์เซตา1 มันจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ n 1ส่วนด้วย n อะไรเข้าไป n 0ทันพี่ไหม แล้วพี่ไม่ทำอะไรก่อนนะ พี่วางเอาไว้ก่อน ให้เป็นสมการที่1ไม่ทงไม่แทนอะไรทั้งสิ้นครับ วางให้ตัวนี้เป็นสมการแรกก่อน ทีนี้ลองไปดูการอาเขตอนที่มันวิ่งจากตัวกลาง1ไปตัวกลาง2บ้าง ถ้ามันวิ่งจากตัวกลาง1ไปตัวกลาง2พี่จะได้มุมอะไรออกมาครับ ไซน์เซตาตัวกลาง1ไปหารด้วยใคร ไซน์เซตาตัวกลาง2แต่มันจะเท่ากับเท่าไหร่ล่ะครับ ดัชนีเข n 2ส่วน n 1พี่จะมองตัวนี้อีกหนึ่งก้อนสมการ อ่ะแล้วพี่ก็ให้มันวิ่งจาก2ออกไปไหนอีกรอบหนึ่ง ไม่มี3ไหม ไม่มี3มันออกจาก2ไป0อีกรอบหนึ่งถูกไหม วิ่งออกจาก2ไป0อีกรอบหนึ่งนะครับถ้าวิ่งออกจาก2ไป0อีกรอบหนึ่งพี่ก็ตั้งแบบนี้ได้ไหมไซน์เซตา2หารด้วยใครเข้าไป ไซน์เซตา0มันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ n 0ส่วน n 2เราให้ตัวนี้เป็นสมการอีกหนึ่งก้อนครับ อ้าวเคลียร์ไหมเนี่ย เคลียร์นะเคลียร์นะทีนี้อ้าวถ้าเคลียร์ แกลองมองว่านี่คือสมการก้อนแรกก้อน2และก้อน3แกลองเอาทั้ง3สมการมาคูณนะดิ ทุกคนดูนะครับ ถ้าพี่เอาสมการ1เอ้ยขอโทษทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะงงเว้ย0ไป1 1ไป2อ่ะแป๊บหนึ่งนะทุกคนเพื่อความไม่งงเพื่อความไม่งงนะพี่ขอตั้งตัวนี้คือ0ตัวนี้คือ1ตัวนี้คือ2พี่ตั้งชื่อว่าตัวนี้ตัวกลาง3ก่อนแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวมันงงไม่งั้นเดี๋ยวเราไปมันตัดกันหมดนะครับอ่ะพี่ตั้งเป็น0 1 2 3นะครับแสดงว่าตรงนี้พี่ขอเปลี่ยนนิดนึงเป็นไซน์เซตา3เท่ากับ n 3หาร n 2ทันไหมเนี่ย หยุดเล่นก่อนตา แล้วแกเอาสมการทั้ง3ตัวมาคูณเอา1มาคูณ2คูณ3ดิอ่ะถ้าแกเอา1คูณ2คูณ3ได้อะไรออกมาครับ ไอ้ฝั่งนี้ก็กลายเป็นอะไรออกมา ไซน์เซตา0ไปส่วนด้วยอะไรเข้าไป ไซน์เซตา1ไปคูณกับ ไซน์เซตา1ไปส่วนด้วยอะไรเข้าไปครับ ไซน์เซตา2ถูกไหมแล้วพี่ก็คูณอะไรเข้าไปอีก ไซน์เซตา2ไปหารด้วยอะไรเข้าไปครับ ไซน์เซตา3อ่ะ ไปเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น n 1หารด้วยอะไรเข้าไป n 0คูณ n 2หารด้วยอะไรเข้าไป n 1แล้วคูณ n 3หารด้วยอะไรเข้าไป n 2พอแกคูณเสร็จแกเห็นไหมว่าความดีงามของมันคืออะไรครับ มันตัดกันหมด ถูกไหม อันนี้ก็ตัดกันหมด เพราะฉะนั้นมันก็เหลือแค่ว่าไซน์เซตา0ตั้งหารด้วยอะไรเข้าไป ไซน์เซตา3เท่ากับเท่าไหร่ n 3ไปส่วนด้วย n อะไรครับ n 0ถูกไหมเท่ากับ n 3หาร n 0ทีนี้ทุกคนนึกภาพ พอเรามองย้อนกลับนะครับมองย้อนกลับ เราเห็นไหมว่า ตัวกลาง0กับตัวกลาง3เนี่ยมันคือตัวกลางเดียวกัน เข้าใจนะตัวกลาง0กับตัวกลาง3มันคือ n 0ทั้งคู่มันคือ n อากาศทั้งคู่ถูกไหม ถ้ามัน n เท่ากันแสดงว่าก้อนนี้หารกันมันมีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็น1แสดงว่าไซน์เซตา0กับไซน์เซตา3ก็ต้องมีค่าเป็นไงกันครับ เท่ากันอ่ะทุกคนเขียนก่อน เนื่องจาก0กับ3มันคืออากาศ ถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่าไซน์เซตาตัวกลาง0หารด้วยไซน์เซตาตัวกลาง3นะครับ มันจะเท่ากับ1ส่วน1แกก็เอา n ของอากาศหารด้วย n อากาศเข้าไปถูกไหมแสดงว่าถ้าพี่ตั้งสมการใหม่พี่จะได้อะไรออกมาครับพี่จะได้ว่าไซน์ของเซตา0น่ะต้องเท่ากับเท่าไหร่ ไซน์เซตา3เพราะฉะนั้นมุมเซตา0ก็เท่ากับมุมของใครเข้าไปครับเซตา3แล้วเซตา0คือตรงไหน เซตา0คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าไอ้นี่กับไอ้นี่ต้องเป็นไงกันเท่ากัน และถ้าก้อนนี้กับก้อนนี้เท่ากันแสดงว่าเซตากับเฟสก็ต้องเป็นไงกันครับเท่ากันคำตอบก็คือข้อไหนครับ ข้อ4เข้าใจนะแต่ในชีวิตจริงอ่ะอย่าไปทำแบบนี้นะครับต่อให้แกเขียนไปให้เขาอ่ะเขาก็ไม่เห็นเพราะว่าเขาตรวจเฉพาะกระดาษคำตอบ ที่เป็นวงนะครับไม่ต้องไปโชว์ความสามารถแบบนี้นะ แกแค่เอาชั้นนอกสุดไอ้โทษแกแค่เอาชั้นแรกตรงนี้ครับกับชั้นสุดท้ายตรงเนี้ยมาคิดก็จบเลย เข้าใจนะระหว่างทางไม่ต้องเอามายุ่งนะครับ จบนะจบนะอ้าว